อ้าวบาดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยอ่ะอยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยอ่ะสับไหมอีสานไทยปนกันกรู สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ที่สุด Official ค่ะกับที่นี่ที่แรกที่นี่ที่เดียวที่สุด Official วันนี้ค่ะเรามาป้ายยาให้กับทุกๆคนสำหรับศิลปินน้องใหม่มาแรงใช้คำว่าศิลปินแล้วนะคะถือว่าเป็นศิลปินโปงลางหมอลำนะคะ คนใหม่ที่เรารักมากๆนะคะซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักค่ะน้องชื่อตาโตชิษณุพงศ์ใช่ค่ะน้องเป็น นักเรียนนะคะสำหรับวงโปงลางออนซอนอีสานโรงเรียนศรีกนวลขอนแก่น หนูขออนุญาตป้ายยาพี่ๆทุกคนค่ะมารักในสิ่งที่หนูรักแล้วก็มาชื่นชมแล้วก็มาเป็นแฟนคลับน้องตาโตกันเยอะๆนี่ถือว่าเป็นคลิปแรกค่ะที่ทำให้หนูตกหลุมรักน้องแล้ววันนี้น้องมีผลงานใหม่ น้องชื่อตาโตค่ะน้องน่ารักมาก
โอ้หนอสิทธิการิยานอพุทธนอเบื้องฟ้า
นี่ถือว่าเป็น คลิปโปงลางที่หนูฟัง บ่อยที่สุดในชีวิต
องค์พระพันวษา
นะคะทุกคนสามารถตามไปดูผลงานน้องได้แล้วก็จะรู้ว่าเหตุผลอะไรทำไมเราถึงหลงรักตาโตชิษณุพงศ์
รัตนาหน่วยแก้ ว บัดนี้สุภสีดีดาแล
นะคะ
้วสุภเลิกเบิกมือไม
คลิปนี้ชื่อว่าวงโปงลางออนซอนอีสานค่ะพี่ๆตามไปดูกันได้แต่ว่าวันนี้จริงๆแล้วน้องปล่อยผลงานซึ่งเป็นผลงาน
้ สุริยาใส่ส่องแจ้ งเหลื่อมหงมา แม่นว่าฝ่ายผงขานี่ได
อ่ะฟังเสียงก่อนฟังเสียงฟังเสียง
้คาถาพันตันกาวถวยผ้าพรพระเมียเจ้า เนา ยังแผ่นผ้าไต
คือเป็นเด็กน่ารักค่ะแล้วเป็นเด็กหน้าตาดีคนหนึ่งเลยทีเดียว
ใส่ เล ง
สำหรับตาโตชิษณุพงศ์ วันนี้ค่ะน้องปล่อยผลงานใหม่แล้ว กับบทเพลงพบรักที่แม่กลองค่ะตาโตชิษณุพงศ์ เอ่อปล่อยในช่องข้าวสารแลนด์ นะคะ เราจะมาดูเวอร์ชัน cover ในรูปแบบตาโตกันว่าอะไรที่ทำให้พวกเราควรค่าแก่การตกหลุมรักเด็กผู้ชายคนนี้บ้าง มาค่ะพร้อมค่ะสี่ สาม สองไปเว้ยยังยังยังเปิดเสียงก่อนเปิดเสียงก่อนขอเปิดเต็มๆแน่นๆเลย มาค่ะทุกคนค่ะพร้อมนะคะ สี่ สาม สองไป อ๋อ หล่อมากลูกชาย โอ้โห ตาโตสมชื่อค่ะทุกคนค่ะ ครับลูก น่ารักมากเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะอ้า
ใจประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู
ประสงค์สร้างบุญ เสียงแน่นมาก
น้องนั่งขายปะทูแก้มตุลูสาวเมืองแม่กลองอายบ่าวอีสานมาเจอน้องทานเว้ายามทามทอง
ปะทู แก้มตูลู จะ คนลุ ก
อยากหยาแผ่นดินมาเหียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลอง
น้อง แม่
สับไทย
แม่เมื่อกี้ก็คือแบบ
อีสา
ลอด
น
ไป
ละอายเที่ยวมา
มา
ก็จนหอด จอดบอนถึงเบิงบ้านเพิ
โอ้โหถ่ายสวยนะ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 
มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเวิน
แกเปิ่นเวิร์
ใจสะเทือนพ่อหน้าว่าจ่าเจ้าเว้าแห่งงามเอ้
โอ เสียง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 
ย ละบุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญเจ้าแม่หงลอยเวินบ่าวพี่ชายสิตายย้อน
โอ้ โอ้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 แม่ไม่ไหวแล้วลูกแม่ไม่ไหวแล้วลูก ไป จะ เฮ้ดื้อดื้อดื้อจะตึงตึง เฮ้จะ เฮ้เฮ้จะ เฮ้ เธอเขาหล่อมากเลยเนอะเขาหล่อขึ้นเยอะมากเลยอ่ะหนูหล่อมากเลยรู้ไหมลูกหนูโตขึ้นมากเลย
สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อยหยด
สำเนียงแววหวานน้ำตาย้อยหยด
นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวล่อเลี้ยวให้ใจเบิกบานคุณพบสมภารพัดผ่านให้มาแม่กลองมาเจัอนวลน้องพูดจา
หนังรถ อีสา น ทุกคนน่ารักมากเล ย คร บ
เน่
เออจะจะ
หลงเธอจะหยุดสมุทรสงครามสายน้ำเมฆกลองเกี่ยวใจให้หลงเด่นงามถิ่นเมืองสายน้ำตามเวลาพลา
จึงหยุดสมุทรสงคราม ฮะ เฮ้ มาลาน้ำใจ
น้ำใจ
จะตึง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 เฮจะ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  ทุกคนฟ้อนแบบฟ้อนหล่อมาก ไปค่ะ
อ้าวบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทย
อ้าวบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทย
อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสับไหมสันไทยปนกันใจไอ้สันละมาเจอนวลนางตาต่างลางเลี้ยงลางพาเดินไทยละก็เกินในยามมองอีนอละสองเฮาจ้องมองตาพายาง
อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยอะ หล่อมากอีดอก หลังจากเดินอะ โอ้โหเสียงเมื่อกี้ เง่า
ย่างย่างย่ งกะยังอยู่ข้างนำเที่ยวเลาะไปสองเฮาได้ไหวหลวงพ่อบ้านแหลมขอมาแก้มส่วนใจนำบานขอเป็นบ้านมาห่วมสวนนำพอลูกนี่ฮักกะดอนางเจ้า
เฮ้ เฮ้ เฮ้ย ทุกคนเสียงแน่นมาก แล้วหล่อแน่นความหล่อนี้ก็แน่นมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขอเอ้ยน้องเอ้ยหัวใจอายนี่ยุ่งเป็นมุงมุงคือจังหากไปนำมือแห่งคิดไปหลายตอนท่อหัวใจแนวบ้านอยู่ไกลหน้าเข้ากับหน้าเกลือยับใจ
เฮ้ จะ ไป มันอยู่ไกล นักใหญ่
หน้าเข้ากับหน้าเกลือยับใจ
หน้าเขายับเกลือยับใส่
สมดังใจของอายแน่ทอน
ฮึดจะ อีเทแนนหอน หล่อมากรักมากนะคะรู้ไหมรักมากรักมากรักสุดๆ
วอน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 รักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมี
มันวอนรักกับ กับพี่
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณี
ยามลูกหนีจากกันขอให้อุปสรรคจากกัน
เนี่ยแหละ พระเอกหมอลำได้ละค่ะ
รักผูกพันกับสาวแม่กลอง
พระเอกหมอลำเลย ไปอยู่สาวน้อยนะลูก เฮ้ยจะ
ลมหวนละพัดมาตำตองใจหมองย้ำไม้สิอวยสาวคนสวยภาคอีสานบ้านอายไม่สอนแต่นางถึงเส้นทางจะไกลกันแสนเยินบ่ไกลเกินถ้ามีใจใหม่มันกลับอีสานอ้ายสิคืนมาใหม่ผูกคักหัวใจไว้น้ำนองผู้สาวแม่กองนอคนโกบ่รุนสิโง่มาหาน้อง
น่ะน่ะน่ะ ฮัจจะ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ เธอ
มาหา
เขามีความเก่งในเรื่องของการเก็บเสียงร้องได้ดีมากเลยเนาะ
น้องเอ
แล้วคือเสียงตาโตอ่ะไม่ได้แป่นแหวะแบบคือเขามีความหวานแล้วก็มีความแน่นแล้วมีความแบบ เป็นเสียงนักร้องหมอลำยุคเก่าอยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ยเลยทำให้เรารู้สึกตกหลุมรัก อะไรอะจบแล้วหรอ อะไรอะ ชิษณุพงศ์จบแล้วหรอ พี่ยังไม่ถึงสมุทรสงครามเลย อืม จบแล้วเหรอคะ ทุกคนไปฟังเนาะสำเนียงแววหวานมาก ดีมากค่ะจะบอกว่าเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่ตกหลุมรักเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะเพราะว่า ตาโตก็ค่อยคือปล่อยเพลงอย่างเงี้ยมาให้เราฟังในทุกๆเดือน ประมาณสองเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าน้องอ่ะจะมีคลิป TikTok บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ ส่งต่อความน่ารักแบบนี้ให้เราได้เสมอตลอดมานะคะถือว่าใจประสงค์สร้างมาก
ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อ
บุญพา ยา งมาพอ ยรู้ไหมมันไม่ไหวอะลูก
น้องนั่งขายปลาทูแก้มตุลูสาวเมืองแม
แก้มตูลูสาวเมืองแม่
กล่อง
กลอ ง
อายบ่าวอีสานมาเจอน้องอานเว้ายามทามทอง
เฮ้อ เฮ้อ และเสียงเขาอะค่ะ
อยากย้ายแผ่นดิน
ไม่ได้
มาเคียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลอง
ไม่ใช่แค่ cover เล่นๆอะ เพราะเขาคือ นักร้องโปงลาง
สะพายสา
แห่งเยาวชนยุคนี้แล้วอะ ตาโตนี่คือนักร้องโปงลางแห่งยุคนี้ในแบบใน
น
new
ละอายเที่ยวมา
generation นะคะ เที่ยวมา
ก็จน
เออไปลูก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 
อด จอดบอนเถิงเบิงบ้านเพิ่น มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเว
มาพ่อสาวแกมเปิ้ลเวิ
น
ร์น
ใจสะเทือนพ่อหน้า
ทุกคน
ว่าจะเจ้าเว้าแห่งงา
คือดีมาก ทุกคนเราหนูจะอยากอนุญาตป้ายยาละกันจริงๆชิษณุพงศ์เนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากคนหนึ่งน้องอ่ะหนูรู้จักน้องจากนี้ละกันให้ให้ดูละกันปงลางออนซอนอีสาน แล้วหนูก็ฟังทุกวัน แล้วทุกคนก็จะเข้าใจว่าทำไมถึงควรฟังทุกวันเพราะว่านี่คือชนะเลิศและที่สำคัญเลยคือตาโตอ่ะร้องออกมาได้แบบ ได้จึ้งใจอ่ะเขาจะว่าจึ้งใจปะ คือจึ้งมากอ่ะ
โอ้ยไม่ไหมป่าห้องละนอไม่ไหมสมัยไทยเจริญเอ
เอ้ย ฟังเสียง โอ้โหชิษณุพงศ์ ตาโตชิษณุพงศ์
โอ้นอขอว่าจาวจีตานการทางลำดอก
อำนาจน้ำทรงจากกี่วงสยามเอ้ย
อาจะเอ่ยดอก
เตอนายพระ
สมัญญาพระแม่ไทยได้ส่วนเพิงคุณเจ้านี่แหละ
พระแม่ไพ ไอ้นี่แล้ว แม่นว่า
แม่นว่าปวงประสาละลังโลนยนละแยง
ประเทศตน อะไรย่องยอน
ว่าตั้งต่อซอซอทั่วท้องถิ่นแผ่นดินไทยเจ้าทรงใด
ต่อซอง ที่ไห น จังหวัดธนา
พระเมตตาเฮาได้อยู่เย็
ได้อยู่เย็นโอ้ละโด แม้โท ตาโตอ่ะจริงๆทุกคน ที่สุดนะ
เอ้
เนี่ย
ย
ไม่แล้วสิ่งที่น้องร้องอ่ะน้องไม่ได้ร้องเล่นๆ
ละบุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ
แล้วเราปังอ่ะ แต่น้องแบบ ตั้งใจร้องนะคะ
เจ้าแม่หงลอยเวิน
แล้วที่สำคัญเลยคือเป็นเด็กที่มีศักยภาพ
บ่าวพี่ชา
สูงมากๆอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกรักของที่สุด Official ก็พูดได้อะค่ะน้องเป็นลูกรักมากๆสำหรับที่สุด Official นะคะแล้วก็เราก็อยากจะเห็นน้องนะคะไป ไปในระดับ ประเทศเลยทีเดียวสำหรับตาโตชิษณุพงศ์คือแบบเป็นมีแฟนคลับที่รักแล้วก็สนับสนุนน้องแบบนี้เสมอแล้วก็ตลอดไปนะคะขอให้น้องประสบความสำเร็จในเส้นทางแห่งความฝัน
สำเนียงแววหวานน้ำตา
ย้อยหยดนะนะนะ น่าไกลจากเมืองอีสาน ทุกคนค่ะไม่ผิดหวังหรอกกับเด็กผู้ชายคนนี้นะคะแล้วก็จะบอกว่าตาโตชิษณุพงศ์นี่คือ the best of the best แห่งแห่งการร้องเพลงด้วยแล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้น้องก็คือปล่อยเพลงบอกเขาขายว่าหลายใจ ทุกคนเลยไม่ได้ฟังดิมฝั่งน้องหานเลยเดี๋ยวเรามา react แล้วกันเนาะ น่าจะแบบเป็นเพลงแต่ว่าไม่น่าจะมีภาพ ทุกคนค่ะไปดูนะจริงๆดีจริงๆนี่น้องตาโตตาแจะแต๋วจ๋า ในไมค์ทองคำนี่ก็มีอยู่ บอกเข้าขายว่าหลายใจ เฮ้ยน่ารักจังเลยอะรักนะครับรักมากเลยรู้ไหม คือรักมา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 กเลยอะ คืออยากให้น้องดังแบบดังสุดๆไปเลยอะทำยังไงดีอะ ทุกคนไป support น้องนะ คือขอร้องละ คือว่า แม่คนนี้ขอละ คือให้ดังอ่ะ ให้ดังเลย คือวันนี้ขอสักหมื่นวิวก็ยังดีอ่ะ ไปตามไปฟังกันเถอะนะ ขอเถอะสักหมื่นวิวในวันแรกก็ยังดีสำหรับน้องใหม่มาแรงนะคะตาโตชิษณุพงศ์ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับลูกชายสุดที่รักของที่สุด Official นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคน support แล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ดีแบบนี้ให้กันอีกเสมอแล้วก็ตลอดไปนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตลำลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับดึกดื่นชุดแรกกับที่นี่ที่แรกที่นี่ที่เดียวที่สุด Official บ๊ายบาย รักเนอตาโตโนรักโน